นี่ก็มาดูบรรยากาศลูกหลานขุนพลนักเตะฟุตซอลจากเมืองบั้งไฟครับ ยโสธรลงสนามวันนี้ก็เป็นนัดที่3ดูบรรยากาศทำหน้าที่มาถามหน่อยสิลูกมา ลงไปกี่นัดแล้วลูก
3ครับ
เอาเดี๋ยวนัดแรกเจอใคร
ราชบุรีครับ
ผลเป็นไงครับ
เสมอ
เท่าไหร่ครับ
1-1
นัดสองล่ะ
นัดสองเตะกับพัทยาครับ
ผลเป็นไงครับ
ชนะครับ
เท่าไหร่
2-1
แล้วนัดล่าสุดเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ย
ชนะครับ
เมื่อกี้เจอใคร
ภูเก็ตครับ
ผลเป็นไงครับเมื่อสักครู่เนี่ย
แพ้
แพ้เท่าไหร่
9-0
ไม่เป็นไร เนี่ยครับก็มีแพ้แล้วมาไหนแข่งอีกลูก
พรุ่งนี้ครับ
ตรงนี้เจอใครครับ
ปากพนังครับ
คิดว่ายังไงผล
ชนะครับ
ชัวร์ป่ะ
ชัวร์ครับ
ชนะบ่เดี๋ยวพร้อมกันชนะ
confirm ครับ
โอ้โห เนี่ยดูลูกๆหลานนี่ครับท่านผู้ชม อารมณ์ดีมาก ขวัญกำลังใจ ไม่มีปัญหาสำหรับนักเตะ เมืองยโสธร เล่นกีฬาด้วยความสนุกสนานนะครับขวัญกำลังใจดีก็แข่งมามีครบทั้ง3อย่างครับแพ้ชนะ เสมอนะครับ ก็พรุ่งนี้ส่งแรงใจนะครับ เอาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาลง YouTube เลยลูก คุณพ่อคุณแม่เรารอดูอยู่ ที่ยโสธร
คุยกับป้าหน่อย
ว่าไง
คุยกับป้าหน่อย
นะเอา
ป้าหน่อยเร็ว
ไปไงเหนื่อยไหมวันนี้
มาเชียร์หน่อย
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่ออกยูทูบวันนี้เลยนะนี่
ท่านรองผอ.คุมทีมเองเป็นไงครับอาจารย์สวัสดีครับ เราจะผลการแข่งขันเฉพาะฟุตซอลเนี่ยคิดว่าเป็นไงอาจารย์ตอนนี้
ก็รอดูพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้
เราถ้าชนะก็เข้ารอบ
ชนะเข้ารอบ ถ้าไม่ชนะ
ก็แพ้ก็ตกรอบครับ
แพ้ของกลับบ้านเลย
เจอกับทีมอะไรครับเจอกับทีมอะไร
แล้วกับปากพนังครับ
กี่โมงครับพรุ่งนี้
9 โมงครับ
9 โมงนะ เท่าที่อาจารย์ดูผลงานลูกหลานนี่ครับ
ก็ดีครับดีครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เจอของแข็งไปหน่อย
เจอของแข็งไปหน่อย ไม่ไหวครับสู้ไม่ไหว
ดีครับเนี่ยเป็นเรื่องของกีฬาแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับแพ้กับแพ้ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นเรื่องปกติ เราสู้เขาไม่ได้เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง
เราต้องยอมรับนะครับ
นี่ก็คือ
เขาเตรียมทีมมาดี
ครับไม่เป็นไรขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
บอกว่าจะไปออกยูทูบ
เดี๋ยวท่านอาจารย์คุมทีมฟุตซอลนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋ออาจารย์ชื่ออะไรโทษที
ชื่อจินตนาค่ะ เทศบาล3ค่ะ
ลูกหลานเราที่มาทั้งหมดกี่คนอาจารย์
10ทั้งหมดทั้ง3ทีมเหรอคะ
ไม่เฉพาะในส่วน
12 คนค่ะ
12 คนนะารย์ทำหน้าที่อะไรครับในโทษ
อาจ เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนค่ะ
อ๋อท่านใดเป็นผู้ฝึกสอนครับ
ก็อาจารย์คำเกิดค่ะแต่ก็ช่วยกันดูแลเด็ก
อ๋อแล้วเป็นไงครับลูกหลานทีมนี้
พรุ่งนี้หนักกว่าค่ะพรุ่งนี้เราจะเจอปากพนังถ้าแพ้ก็คือตกกลับบ้าน
เหรอ ผมสังเกตดูนักฟุตซอลของเรานี่อารมณ์ดีนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ซีเรียสค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ผมดู
แล้วว่า ภาคใต้เขาก็ชอบคนอารมณ์ดีค่ะเขาไม่ชอบคนซีเรียสถ้าไม่งั้นถ้าเขาไม่ชอบเราแล้วแย่ค่ะ
อ๋อเหรอ เขาดูเราเล่นเราสนุกสนานดีเนาะแต่ว่าเมื่อสักครู่ผมไปดูฟุตบอลของเราโอ้โหโค้ชดูเดือดนะ
ค่ะ เครียดค่ะ เพราะว่านั้นเขาก็แย่งกันเป็นที่หนึ่งที่สองอะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ยังไม่เข้าเหลือตัดเชือกกันนายเชือกภูเก็ต
โอเค
เขาเลยสถานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเชียร์ครับ
ค่ะ